สวัสดีครับ พบกับรายการ Tasty Thursday รายการที่จะมาแชร์สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับทำได้จริงกับ Unilever Food Solutions และผมเชฟแบงค์อีกครั้งนะครับ ตอนที่แล้วผมใช้ตัวแม่ซอสมะขามไปทำตัวซอสราดในเมนูอาหารเจ หลังจากเทศกาลเจนะครับ ผมเชื่อว่าร้านอาหารหลาย ๆ ร้าน หรือทางบ้านก็จะมีผักที่เหลือจากเทศกาลอย่างมากมาย วันนี้ผมจะมาแชร์เมนูที่จะต่อยอด แล้วก็ใช้ผักที่เหลือของท่านมาทำในเมนูที่มีชื่อว่าแกงส้มผักรวมซี่โครงหมูพริกแกงใต้ ถ้าพูดถึงเมนูแกงส้ม เมนู basic ที่อยู่คู่ร้านอาหารไทยมานะครับ หลักๆแล้วเนี่ยครับแกงส้มในแบบภาคกลาง จะมีความหอมของกระชาย แล้วก็หอมแดง ตามพร้อมกับตัวเนื้อปลาเข้ามาเพิ่มเป็นตัวชูโรง แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือแกงส้มในแบบทางใต้ ที่เขาใช้ขมิ้นเข้ามาเป็นความหอมในรสแฝงของแกงส้มตัวนี้ครับ สูตรที่ผมจะทำในวันนี้นะครับ จะเป็นสูตรของแกงส้มในแบบทางใต้ แต่ผมจะเพิ่มตัวกระชายแล้วก็หอมแดงในแบบของพริกแกงภาคกลางเข้าไป เพื่อเพิ่มความหอมให้รสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นครับ เครื่องปรุงหลักในวันนี้นะครับ ผมจะใช้ตัวซอสมะขามเปียกเข้มข้น ที่เป็นตัวช่วยให้ได้รสชาติเปรี้ยวคงที่เหมือนมะขามเปียกแท้ สะดวกพร้อมใช้ทันที สะอาดปลอดภัยมากเลยนะครับสำหรับแกงส้มในวันนี้นะครับ ผมเลือกใช้ตัวซี่โครงหมูเข้ามา แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมผมเลือกซี่โครงหมู ผมขอแนะนำว่าซี่โครงหมูเนี่ย เวลานำไปต้มเนี่ยจะให้เนื้อสัมผัสที่ดี เวลาเคี้ยว แล้วก็เวลารับประทานก็จะอร่อยกลมกล่อมมากนะครับ อ๋อผมเกือบลืมไปนะครับสำหรับแกงส้มในวันนี้นะครับ ผมจะปรุงรสชาติในตอนท้ายด้วยตัวผงรสมะนาวครับมาถึงขั้นตอนการปรุงนะเพิ่มรสชาติด้วยตัวพริกแห้ง แล้วก็กระชายนะครับ หอมแดงนะครับ ลงไปตำเราจะเพิ่มความหอมของพริกแกงนะครับ ด้วยกระชายแล้วก็หอมแดงตัวนี้ ครับเรามาเริ่มทำแกงส้มโดยการรวนตัวซี่โครงหมูก่อนนะครับจะใส่น้ำมันพืชลงไปครับนิดหน่อย จากนั้นใส่ซี่โครงหมูครับ เราก็จะผัดตัวซี่โครงหมูให้เขาเริ่มสุกหน่อยนะครับ พอผิวนอกเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ เราจะใส่ตัวพริกกับกระชายที่เราตำเอาไว้นะครับ รวมถึงตัวพริกแกงด้วยนะครับ แล้วก็กะปินะครับ อันนี้เราต้องผัดไฟอ่อนหน่อยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พริกแกงไหม้ซะก่อน การผัดเนี่ยจะช่วยให้พริกแกงเนี่ยมีความหอมมากขึ้น และเวลาเอาไปต้มกับน้ำเนี่ยจะได้ไม่มีความที่เขาเรียกว่าเหม็นโอ่ขึ้นมานะครับ พอเราได้ความหอมของพริกแกงกับกะปิแล้วนะครับ ใส่น้ำสะอาดได้เลยครับ จากนั้นเราก็เร่งไฟนะครับ คนให้ตัวกะปิแล้วก็พริกแกงเนี่ยละลายไปกับน้ำนะครับ ในน้ำแกงส้มเราก็เดือดแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีคราบสกปรกหรือว่าคราบมันเนี่ยลอยขึ้นมาด้านบน อันนี้เราควรจะช้อนทิ้งไปนะครับ โอเค แล้วจากนี้นะครับ เราจะต้มจนกว่าซี่โครงหมูของเราจะเปื่อยนะครับ ประมาณ 20-30 นาทีนะครับ
30 minutes later.
ครับ หลังจากที่เราต้มมาเป็นเวลา 30 นาทีแล้ว เนื้อซี่โครงหมูของเราก็เริ่มเปื่อยได้ที่แล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการปรุงรสชาติกันครับ ด้วยตัวผงปรุงรสหมูนะครับ น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยครับ น้ำปลานะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือซอสมะขามเปียกเข้มข้น จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราเร่งไฟสักหน่อยนะครับ ใส่ผักที่มีความสุกยากหรือว่ามีความแข็งลงไป เช่นแครอทนะครับ ตามด้วยหัวไชเท้า สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ เราจะปรุงรสให้มีรสชาติเข้มข้นมากสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเติมตัวผักใบอย่างอื่นเข้าไปอีกด้วยนะครับ เอาละครับ ตัวผักที่สุกยากของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาต่อกันที่ตัวผักใบเขียว เช่นกวางตุ้งกับผักกาดขาวนะครับ ใส่ลงไปในตอนท้าย เดี๋ยวผักเขาจะยุบตัวลงไปนะครับ รอให้เดือดอีกครั้งนะครับ แล้วเราจะมาใส่ตัวผงรสมะนาว เพื่อเพิ่มความหอมของกลิ่นมะนาว แล้วก็ความเปรี้ยวของมะนาวอีกทีหนึ่งนะครับ เพียงเท่านี้เมนูแกงส้มซี่โครงหมูพริกแกงใต้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับก็เสร็จกันไปแล้วนะครับสำหรับแกงส้มผักรวมซี่โครงหมูพริกแกงใต้ เมนูนี้นะครับเรียกได้ว่าอร่อยมากทีเดียว อยากให้ลองไปทำทานกันดูสำหรับเมนูนี้นะครับถ้าจะทำขายเนี่ยสามารถทำไว้ล่วงหน้าได้ เพราะแกงส้มของเราเนี่ย ถ้าทำไว้ข้ามคืนเนี่ยจะยิ่งมีรสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นสำหรับราคาต่อเสิร์ฟนะครับเห็นชามใหญ่ๆแบบนี้จะอยู่ที่ประมาณ 40 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ สำหรับในตอนหน้าผมจะมาแชร์สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับในเมนูอะไร อย่าลืมมาติดตามชมกันนะครับ ที่รายการ Tasty Thursday เพจมือโปรความอร่อย ในวันพฤหัสบดีที่ 12 พฤศจิกายนสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ